ดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ ค่ะวันนี้ครูกุ้งมาแบบมืดๆนิดนึงนะคะ <laughs> อ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรนะลูกนะ ให้เด็กๆโฟกัสที่เสียงครูกุ้งแล้วกันนะคะ ไม่ต้องโฟกัสด้านหลังของครูนะคะอ่ะจริงๆแล้วมันก็ดึกแล้วเนาะครูกุ้งอัดวิดีโอตอนช่วงดึกนะคะอ่ะวันนี้เด็กๆคะเราจะไปเรียนแม่กบกันนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปเลยนะคะ มาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดแม่กบนะลูกนะอ่ะมาตราตัวสะกดแม่กบวันนี้นะคะ ที่จริงมีเพลงประกอบนะ แต่ว่าครูกุ้งจะร้องแบบอ่านให้ฟังก่อนเนาะะจับกบตะปบประจบ เสียงดังอบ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  เห็นบอใบไม้สะกดที่ใด ไม่ต้องสงสัยนั่นคือแม่กบ เมื่อเราอ่านเพลงจบนะคะ เราก็จับใจความได้ว่า มาตราตัวสะกดแม่กบก็คือบอใบไม้นั่นเองนะคะ อบอบนะคะ จับกบตะปบประจบ เสียงดังอบ เสียงดังอบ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  เห็นบอใบไม้สะกดที่ใด ไม่ต้องสงสัยนั่นคือแม่กบอ่าจำไว้เลยนะคะ แม่กบบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะอ่ะคำถามชวนคิดจากเพลงนักเรียนคิดว่าคำในแม่กบต้องสะกดด้วยพยัญชนะใดคะ <laughs> แม่กบตัวสะกดก็คือบอใบไม้นั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปอ่านคำที่มีแม่กบนะคะ เช่นคำว่า เจ็บ เข็บ เล็บ เย็บนะคะ แป๊บ แวบ แหก แทบ คบ ซก งก ลบ ตอบ สอบ มอบ รอบ ควบ รวบ ยออัวบอยวบ ขออัวบอขวบ เพียบ เรียบ บอเอียบอเปรียบ เฉียบ เกือบ เกิบ เริบ เงิบนะคะคำว่าเกิบเป็นสระเออนะคะ สระเออเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูป กลายไปเป็นสระอินะคะกอเออบอเกิบ รอเออบอเริบ งอเออบอเงิบนะคะแม่กบคือคำหรือพยางค์ที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน แล้วก็ฟอฟันเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงว่าบอสะกดนะคะอ่ะจากครั้งที่แล้วครูกุ้งสอนไปนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กบจะมีขอไข่คอควายใช่ไหมคะ แล้วก็คอระฆังใช่ไหมคะ คราวนี้แม่กบก็มีนะแม่กบก็จะมีตัวสะกดที่นอกเหนือจากบอใบไม้แล้วยังมีอีกสี่ตัวนะคะ ซึ่งอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบ ก็เช่นปอปลา พอสำเภาฟอฟัน แล้วก็พอพานนะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่านี่ไง ที่ครูกุ้งสรุปไปเมื่อกี้นะคะ ทั้งห้าตัวพยัญชนะตัวนี้นะคะเป็นตัวสะกดมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะอ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกด เช่นคำว่ากบอันนี้เด็กๆรู้อยู่แล้วเนาะบอใบไม้เป็นตัวสะกด บาบบออาปอบาบ ลาบลออาพอลาบ ภาพพออาพอภาพ ยีราฟคำว่าลาบนะคะ ลออาฟอลาบนะคะเด็กสังเกตว่าปอปลาตัวนี้เหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ นี่อ่านออกเสียงบอใบไม้เป็นตัวสะกดลาบ ภาพ แล้วก็ลาบตัวนี้นะคะลออาบอลาบลออาบอลาบยีราฟ อ่าจริงๆแล้วคำที่มาจากภาษาอังกฤษเนาะมันก็จะมี accent ในการออกเสียง นะคะถ้าเกิดเราอ่านว่าฉันวันนี้ฉันไปดูยีราฟ มันก็จะอ่านเออมันก็จะคุ้นหูเนาะถ้าเกิดบอกว่าวันนี้เด็กๆไปดูยีราฟ ยีราฟ มันก็จะดูแบบแปลกๆนะคะเพราะฉะนั้นคำในภาษาอังกฤษเช่นคำว่ายีราฟ นะคะก็จะออกเสียงแบบ accent นิดนึงนะคะเด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่ามันคือคำเดียวกันนะลูกเนาะ อ่ะตัวสะกดแม่กบมีพยัญชนะใดบ้าง นี่ กบเล็บตอบชอบ ลบนับแอบอาบ นี่ ภาพเห็นไหมคะคุณครูกุ้งจะเน้นตัวนี้เนาะ ภาพพออาพอภาพยีราฟฟอฟันนะคะดู อ่ะวันนี้นะคะงานที่ครูกุ้งจะให้เด็กๆในวันนี้นะคะ ก็คือให้ทำมาตราตัวสะกดแม่กบให้เด็กๆเขียนคำในแม่กบมานะคะมีทั้งหมดกี่คำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีทั้งหมดสิบเอ็ดคำนะคะ เด็กๆก็ทำลงใน เอกสารที่เด็กๆถ่ายหรือ ทำลงในสมุดก็ได้นะคะเด็กๆไม่ต้องเอาตามครูก็ได้นะเด็กๆคิดเองหรือหาในเล่มนี้ก็ได้นะคะภาษาพาที นะคะ สำหรับวันนี้สรุปงานเลยละกันให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดลงในสมุดหรือปริ้นเอกสารนะคะแล้วก็ทำส่งครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะ งานมีแค่หนึ่งแผ่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย